มาถึงเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้าง เรื่องนี้เนี่ยพอฟังปุ๊บแล้วเนี่ยนะรวมถึงคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะ ก็ตกอกตกใจกันใหญ่เลยนะคะ กับสิพิษณีตกม้านะคะ เสียงดังปักเลยนะคะ จะได้รับอุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยจะบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนนะคะ ไปอัปเดตกับเธอกันค่ะ ทำเอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยใจหายใจคว่ำกันหมดเลยนะคะ หลังจากที่นางแบบชื่อดังอย่างสิพิษณีเนี่ยเกิดอุบัติเหตุในงานโปโลคิงส์คัพเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมา ในขณะที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังขี่ม้าอยู่ ม้าก็ตกใจอะไรบางอย่างขึ้นมาซะดื้อๆค่ะทำเอาเจ้าตัวที่นั่งอยู่บนหลังม้าเนี่ยตกลงมากระแทกพื้นสนามอย่างแรงนะคะ หลายคนเนี่ยก็อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ว่าเธอได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย แต่ยอมรับว่าหลังจากตกม้าในวันนั้นเนี่ยทำเอาตนเองเนี่ยอายเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ
ชายขอแค่ ได้อยู่กับหญิงไปตลอดก็พอแล้ว
สัญญานะ
เขินค่ะ คือมันเนื่องจากว่ามาที่เราซ้อมอะค่ะวันตอนซ้อมเนี่ยไม่ได้มีเหล่าทหารพี่ๆมายืนกันเป็นเท่าไหร่อะเยอะเนาะ50คนแล้วก็ไม่ได้มีแฟลชกล้องแล้วก็ที่สำคัญเลยไม่ได้มีโดรนค่ะที่เป็นเหมือนเฮลิคอปเตอร์ที่ลอยอยู่บนอากาศค่ะแล้วม้าเราเป็นม้าตัวที่ขี้ขลาดที่สุด <laughs> ก็เลยตื่นก็เลยวิ่งวิ่งมีการสะบัดสะบัด เออแล้วก็เลยตกเลยมันประมาณ2 วินาทีแต่แบบเราแบบ ความรู้สึกเรามันสักประมาณ1 นาทีอ่ะ ไม่เป็นอะไรเลยค่ะเพราะว่าตกบ่อยมากอย่างปกติสีขี่ม้าตั้งแต่เด็กๆแล้วไงคะก็ตกเป็นประจำอยู่แล้วอ่ะเกิน30ทีได้แล้วมั้งคะก็เลยเหมือนเอาก้นลงก็เลยไม่เป็นไรซ้อมค่ะแต่ว่า อืม คือพอเราทำอะไรที่เป็นแบบสิ่งมีชีวิตอ่ะมันก็คาดคะเนไม่ได้อ่ะเนาะทุกคนตกใจหมดเลยทำให้เรายิ่งเขิน คือไม่ได้เป็นอะไรค่ะตอนตกลงมาก็มีรถพยาบาลจะมารับเราก็แบบแป๊บนึงนะพี่เอาเพิ่งมารับนะคืออายค่ะอย่าแบบอย่ามารับเลยเลยแบบเนี้ยเดี๋ยวเราเดินไปเองได้เพราะเราไม่ได้เจ็บขนาดนั้นเนี่ยค่ะเราตกบ่อยอยู่แล้วแต่ว่าปกติคนอื่นอาจจะเห็นเรา เดินแบบบนแคทวอล์กไงไม่เคยเห็นแบบเราเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้แต่ที่จริงเราเคยมีเกิดขึ้นบ่อยค่ะคนเลยอาจจะตกใจเรายังมีสติ สัมปชัญญะครบถ้วนไม่ได้เป็นอะไรหัวไม่ได้ฟาดอะไรแบบเนี้ยก็โอเค ก็มีให้ถ้าเกิดตอนซ้อมก็ให้ใส่หมวกอะค่ะเพราะว่าจริงๆวันนั้นสิไม่ได้ใส่หมวกใช่ไหมแล้วคือไอ้ที่เราบอกว่า1 วินาทีนั้นน่ะเรารู้สึกเหมือน1 นาทีเพราะว่า ในใจเราคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าหัวลงตายแน่เลยอะไรประมาณเนี้ยเออก็เลยพยายามเอาก้นลง
ครับผมนะฮะก็เห็นตกลงมาจากหลังม้าแรงขนาดนี้นะครับไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรก็ถือว่าดีแล้วนะครับแถมมีหวานใจคนพิเศษนะครับช่วยดูแลขนาดนี้คงไม่ต้องห่วงอะไรมากเลยครับ
ฟาดเคราะห์กันไปคราวหน้าต้องใส่หมวกนะคะ
ครับผมนะฮะแต่ก็เข้าใจนะเขาบอกว่า1วินาทีของเขาเนี่ยเหมือน1นาทีจริงๆเวลาเกิดอุบัติเหตุนะฮะผมเคยมอเตอร์ไซค์คว่ำครั้งหนึ่ง
ใช่ไหม
ภาพมัน slow motion เรา
โอ
เห็นทุกระเบียดนิ้ว้เลยนะฮะ นะครับยังไงก็ระวังหน่อยละกันนะฮะแต่ว่าคุณเนมประการก็ดูแลอย่างดีอยู่แล้ว
แน่นอนค่ะ